ชาเย็นปั่นนะครับเมนูนี้ ใช้ชาตรามือ สองช้อนโต๊ะ
สองโต๊ะ
แล้วก็
ได้เข้ม
แล้วก็
กลั่น
กลั่นด้วยเครื่องกลั่นกาแฟเนี่ยครับ ที่ปริมาณน้ำ
แปดสิบมิลลิลิตร
ร้อย เฮ้ย แปดสิบมิลลิลิตร ใช้เครื่อง ชงกาแฟเนี่ยครับ จะได้น้ำชา แปดสิบมิลลิลิตร ส่วนผสมอันนี้หวานปกติใช่ไหม คอฟฟี่เมทครีมเทียมฮะสามช้อนโต๊ะ อันนี้สูตรเข้มข้นนะฮะต้องบอกไว้ก่อนถ้าเกิดใครไม่ทานมันก็ลดไปได้ น้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะ เพราะเป็นเมนูปั่นเราต้องใช้ ส่วนผสมแบบเข้มข้น ไม่งั้นรสชาติมันจะจืดเพราะว่าเราต้องไปปั่นรวมกับน้ำแข็ง นมข้นจืดนมข้นหวานปกติ ที่สามสิบมิลลิลิตร มันสิบห้ามิลลิลิตรไม่ใช่สามสิบ นมข้นจืดนมข้นหวานอย่างละสิบห้ามิลลิลิตรหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ปั่น ปั่นเลย อันนี้เป็นเครื่องปั่นธรรมดา แต่ก็ละเอียดนะครับ แล้วก็เทใส่แก้ว ชานมเย็นปั่น เราไม่ต้องใส่ฟองนมหรือใส่อะไรนะครับ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟโอเค โอเคเรียบร้อยแล้วครับชานมเย็นปั่นสูตรเข้มข้น